คนชอบถาม ผู้ชายจะตกหลุมรักคนแบบไหนคะ
สนับสนุนโดย Passion Plus อารมณ์ดี ผิวดี จบที่ Passion Plus
จริงๆ ไม่ต้องผู้ชายนะ มนุษย์นะครับจะอินหรือตกหลุมรักหรือจะชอบใครนะครับเขาต้องรู้สึกว่าเป็นพวกเดียวกับเรา ยกตัวอย่างง่ายๆเวลาคุณไปนั่งดื่มหรือไปนั่งกินเหล้าอยู่กับเพื่อนกับฝูงเนี่ยถ้าคนนั่งตรงหน้าคุณต่อให้เขาสั่งน้ำผลไม้อะไรมาแล้วไม่ดื่มแต่นั่งชนกับคุณไปเรื่อยๆคุณจะรู้สึกว่าแบบไม่ได้อ่ะมันต้องชิมอ่ะมันต้องเหมือนกันอ่ะทำไมอ่ะเพราะเราต้องการอะไรคนที่เป็น tribe หรือเป็นพวกเดียวกับเรา ดังนั้นถ้าเกิดว่าคุณอยากจะให้ใครอินกับคุณอย่างแรกคุณต้องทำให้เขารู้สึกว่าเขากับคุณเป็น tribe หรือพวกเดียวกัน แล้วดูยังไงอ่ะอ๋อก็ต้องไปดูไลฟ์สไตล์เขาเรื่องที่เขาสนใจนะครับเรื่องที่เขาพูดคุยไลฟ์สไตล์ที่เขาใช้เป็นยังไงเขาชอบอะไร และคุยในเรื่องนั้นและทำเป็นว่าคุณกำลังอินกับเรื่องนั้นอยู่คล้ายๆกับเขา เขาจะรู้สึกว่าแบบเอ้ยเหมือนพวกเดียวกันทันทีนะฮะแล้วก็มันจะเริ่มคุยกันง่าย แล้วจากนั้นหยอด passion เข้าไป หยอด passion ทำให้เขารู้สึกแบบมีความคิดกับเราไปในทางเขาเรียกว่า sexual sexual นิดๆ friend zone มันแยกกันตรงนี้แหละเราไม่คิดอะไรกับเพื่อนมันจะเข้า friend zone แต่ถ้าเรารู้สึกคิดไปทาง sexual นิดๆเนี่ยเราจะรู้สึกว่าคนคนนี้ นะคุณก็เคยถูกไหมดังนั้นเรื่องตรงนี้มันอยู่ที่คุณหยอดแล้วก็อยู่ที่จังหวะนะครับอยากทำเป็นทักมาที่ Club Gig ครับลองเรียนคอร์สชื่อหลงดูสักหนึ่งคอร์สรับประกันไม่พลาด